สวัสดีครับพี่อมรครับโอ
สวัสดีครับอาจารย์ฝนครับ
้วันนี้เป็นเกียรติมากครับผมได้มีโอกาสนะครับได้มาพูดคุยกันนะครับวันนี้เรามาอยู่ในงานของ
ครับ
Bitdefender Cyber Security Forum กันนะครับเมื่อกี้ท่านได้อัปเดตข้อมูลบนเวทีไประดับหนึ่งพอสมควรเลยนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็เรามีการออกกฎหมายเรื่องของพรบความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ออกมากันพักหนึ่งแล้วนะครับมีการจัดตั้งนะครับสกมชขึ้นมาอะไรต่างๆพวกนี้นะครับได้ทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็อยากจะให้พี่อมรช่วย อัปเดตนิดหนึ่งครับว่าณปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยเดินทางมาถึงจุดไหนแล้วครับในปัจจุบันวันนี้ในเรื่องของ Cyber Security ครับ
ครับในเรื่องของการพัฒนาด้าน Cyber Security นะครับก็เริ่มต้นจากหมุดหมายที่อาจารย์ฝนพูดเมื่อสักครู่ครับก็คือเมื่อปี
ครับ
62 เนี่ยมี milestone ที่ชัดเจนคือการที่เราได้มีเรื่องของตัวพรบ นะครับแต่ว่าเรื่องตัวพรบเนี่ยนะครับคำถามก็คือว่าแล้วพอมีกฎหมายแล้วเนี่ยความปลอดภัยเกิดไหม
อืม
นะฮะยังครับ
ครับ
นะฮะเพราะว่าในการที่เราจะมีกฎหมายเนี่ยนะอีกด้านหนึ่งที่มันต้องไปคู่กันก็คือการพัฒนา
ครับ
ที่จะทำให้มันได้ comply ตามกฎหมาย แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของวัฒนธรรม
อืม ครับ
นะครับซึ่งในส่วนนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าอินเทอร์เน็ตนี้เริ่มเข้ามาเนี่ยตั้งประมาณก่อนปี 2000 อีก
ครับ
แต่ว่าความเข้าใจหรือคำพูดว่า Cyber Security อะครับ จะมันตามหลัง
อืม
นะครับแล้วการตามหลังตรงนี้เนี่ยเราอยากจะเรียกมันว่าเป็นเทคโนโลยี gap
ครับ
นะครับเริ่มต้นก็คือทุกคนได้มีเว็บไซต์ครับ
ครับ
แต่คำพูดว่าทำเว็บไซต์ให้ปลอดภัยเนี่ยมันไม่เป็นสิ่งที่เขาคุยกันในตอนนั้นเลย
ครับ
นะครับในขณะที่แฮกเกอร์เนี่ยมันมีวัฒนาการในการที่จะมาโจมตีตรงนี้ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงของการที่เราจะปิด gap
ครับ
นะครับระหว่างเรื่องของการที่เราจะทำ Digital Transformation ยกระดับในเรื่องของการ service และการบริการนะครับแล้วก็จะเติมเต็มในส่วนของช่องว่างของความห่างที่มันยังเป็นรูรั่วช่องโหว่ที่เราจะต้องให้มันพอดีกันนะครับสมดุลกันในเรื่องของที่ว่า
ครับ
ระบบของท่านเนี่ยความเสี่ยงคืออะไร
อืม
แล้วท่านจะจัดการความเสี่ยงยังไงแล้วก็จะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไร
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยครับมันเป็นความท้าทายอย่างมากเลยเพราะว่าในส่วนของกระบวนการตรงนี้ตัวพรบเนี่ยเราไปเน้นในเรื่องของตัว CAI
ครับ
ครับตัว Critical Information Infrastructure
ครับ
นะครับซึ่งในมุมนึงเนี่ยนะครับเราก็รู้สึกพอใจระดับหนึ่งนะครับว่า
ครับ
จากเดิมปี 62 มาถึงตอนนี้ตัว CI ตัว Critical Infrastructure เนี่ยมันพัฒนาก้าวหน้ามาแล้วก็ให้ความสำคัญผู้บริหารในความสำคัญทุ่มเทเต็มที่นะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งครับเราต้องดูแลหน่วยงานของรัฐ
อืม
นะครับ 50,000 กว่าหน่วยงานครับ
โอ้โฮ
50,000 กว่าหน่วยงานซึ่ง 50,000 กว่าหน่วยงานเนี่ยเกือบจะเรียกได้ว่าจำนวนมากเลยนะครับเกินกว่า
ครับ
80% เนี่ยไม่มีคนดูแลด้าน Cyber Security
โอ้โฮ
นะครับตัวอย่างตัวเลขที่ชัดเจนอย่างง่ายๆคือตอนนี้เรามีข้าราชการพลเรือนอยู่ประมาณ 450,000 คน
ครับ
มีตำแหน่ง IT อยู่ 1%
โอ้
1% แล้ว 1%เนี่ยไม่มีตำแหน่งด้าน Cyber Security เลย
อ้าว
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นความท้าทายว่าเราอาจจะไม่รอหรอกครับว่าต้องมีการตั้งตำแหน่งแล้วถึงค่อยทำ
โอ้โฮ ครับ อืม
นะครับเพราะว่าทุกคนใน 1% เนี่ยเข้าใจดีครับว่าในการที่เขาจะบริการได้ดีเนี่ยมันต้องไม่มี
ครับ
disruption จากการถูกแฮ็กเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา
อา
reskill up skill ในส่วนที่มีอยู่นะครับสำหรับหน่วยงานภาครัฐ
ครับ
แล้วก็เสริมในเรื่องของความรู้ความเข้าใจกับภาคเอกชน
ครับ
แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของตัวธุรกิจที่ทำงานด้านนี้
ครับ
นะครับเพราะว่าตอนนี้ในมุมหนึ่งเนี่ยจากการที่มันมีข่าวมีเรื่องของการถูกแฮ็กมีเรื่องของความไม่ปลอดภัย
ครับ
แล้วก็เป็น top risk หมายเลข 4 ของ World Economic Forum เนี่ยทุกคนให้ความสำคัญมันแล้ว
ครับโอ้โฮ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีในระดับหนึ่งแต่ว่ายังต้องทำอีกเยอะครับมาถึงจะทำให้ประเทศของเรามีความพร้อมในเรื่องนี้
ครับ อย่างน้อยเรียกว่าได้มีการเริ่มต้นได้มีการให้ความสำคัญในวงกว้างมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะครับย้อนหลังกลับไปเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
โอ้ไม่ค่อยได้มีการพูดถึงในวงผู้บริหารสักเท่าไรเลยด้วยซ้ำ
ครับ
วันนี้ถือว่าเดินทางมาค่อนข้างที่จะน่าสนใจทีเดียวนะครับทีนี้ในเรื่องของในแง่ของภารกิจและวิสัยทัศน์ของทางสกมชเองณวันนี้เนี่ยนะครับ พบรู้สึกว่ามันมีความท้าทายอะไรยังไงในการที่จะผลักดันแล้วก็ขับเคลื่อนสิ่งต่างๆให้มันเกิดขึ้นตามภารกิจที่ได้มาจากตามพรบหรือว่า ความคาดหวังจากไม่ว่าจากรัฐบาลหรือว่าทุกภาคส่วนครับตอนนี้เหมือนกับว่าทุกคนคาดหวังที่จะพึ่งพิงแค่ได้แต่สกมชนี่แหละครับถ้าว่าด้วยเรื่องของ Cyber Security แล้วนะครับตอนนี้
ครับ ผมว่าความท้าทายเนี่ยขออนุญาตพูดเป็น 3 เรื่องนะครับ
เชิญเลยครับ
เรื่องที่ 1 คือความรู้ความเข้าใจในเรื่องของที่เราจะมองว่าปัญหาด้าน Cyber Security นะครับจริงอยู่เราจะเหมือนกับว่าเรารับผิดชอบนะครับแต่หน้าที่ครับต้องเป็นของทุกคน
ครับ ครับ อืม ครับ
หน้าที่ต้องเป็นของทุกคนนะครับ
ครับ
เปรียบเทียบง่ายๆคือถ้าเกิดทุกท่านตอนนี้นะครับอยู่ในอาคารสูงเนี่ยอยากให้ทุกคนเงยหน้าขึ้นมองครับว่าทุกอาคารสูงครับมีระบบดับเพลิงครับ
อืม ครับ อืม
ตอนท่านเข้าอาคารนะครับมียามครับ
ครับ
เข้าถึงทุกที่มี Access Control นะครับซึ่งตัวนี้มันไม่ได้มาโดยบังเอิญนะครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้หลายปีเรามีตึกสูงเสร็จแล้วมีไฟไหม้ดับไม่ทัน
อา
นะครับมีตึกสูงคนเข้าตึกไปขโมยของ
ครับ
นะครับเลยจากตรงนี้มันทำให้กลายเป็นธรรมชาติแล้วว่าเรื่องของการรักษาความปลอดภัยอาคารสถานที่ในเรื่องอัคคีภัยเนี่ยเป็นหน้าที่ของทุกคน
ครับ กลายไปเป็นมาตรฐานแล้วเดี๋ยวนี้ครับครับ
นะครับ กลายเป็นมาตรฐานในขณะเรื่อง Cyber Security เนี่ยเราจะต้องทำเข้าใจกันว่าเราอะดูแลภาพรวมเราจะคอยบอกคุณว่าที่คุณทำมาเนี่ยโอเคที่คุณทำมาเราตรวจสอบแล้วดี
ครับ ครับ
แต่คนที่จะทำและเกิดการเปลี่ยนแปลงในแต่ละที่ครับทุกคนต้องเข้าใจในประเด็นด้านนี้ว่าทุกคนต้องร่วมมือกับเราในการที่จะทำ
ครับ อา
นะครับ กับอีกส่วนหนึ่ง
คือแน่นอนว่าเขาต้องเป็น first tier คือเราเป็น first tier ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเขาต้องเป็น first tier
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าเปรียบเทียบไปก็คือถ้าเกิดสมมุติเราย้อนในอดีตไปแล้วทุกคนยังไม่มียามนะครับคอนโดนี่ใครเดินเข้าออกได้ครับตำรวจรับงานไหวไหมครับ
ครับ ไม่น่าไหวครับไม่น่าไหวแน่ๆครับ
แต่มาตอนนี้มันลดลงได้เพราะว่าทุกคนมียามของตัวเองมีกล้องวงจรปิดของตัวเองก่อนเข้าอาคารปุ๊บแต่
ดูแลตัวเองด้วยครับ
access control
ครับ
นะครับแล้วตรงนี้ครับมันถึงให้สถิติในเรื่องภัยคุกคามพวกการจรกรรม
อืม
นะครับหรือไฟไหม้อะไรต่างๆเนี่ยมันลดลงได้
มันลดลงครับ
ซึ่งในส่วนของความเข้าใจตรงนี้ครับ มันอาจจะยังต้องต่อสู้อีกสักพักหนึ่งเพื่อให้เข้าใจเป็นมาตรฐานสำหรับเรื่องของระบบต่างๆที่รัฐและเอกชนต้องดูแลที่จะต้องยกระดับขึ้นมานะครับกับมีความท้าทายอีก2ส่วนซึ่งอันนี้เป็นมาตรฐานทุกปัญหาครับคือขาดแคลนคนแล้วก็ขาดแคลนเงิน
ครับ อืม ครับ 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 ครับ
นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็ต้องเป็นกลไกที่เราจะต้องขับเคลื่อนไปว่าทิศทางแนวโน้มที่ดีขึ้นก็คือตอนนี้เอกชนมีการลงทุนด้านนี้มากขึ้น
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ทุกคนก็ต้องเพิ่มเติมในเรื่องที่ว่ามันต้องมีการเปิดตำแหน่งในด้าน Cyber Security มันต้องมีคนรับผิดชอบ
ครับ
โดยตรง
Career Path ต้องชัดเจน
นะครับหรือแม้กระทั่งภาครัฐเองการเปลี่ยนแปลงเรื่องโครงสร้างอาจจะยากแต่ก็ต้องเอาคนที่มีอยู่เนี่ยมา
ครับ
reskill upskill
อืม
นะครับซึ่งในส่วนนี้ครับก็มีโครงการหนึ่งที่เราได้ร่วมมือร่วมกันมาที่เดิมเนี่ยเราตั้งเป้าเมื่อประมาณ3ปีก่อนคือพัฒนาคนด้านไซเบอร์ให้ได้
ครับ
1,000 นะครับปรากฏว่าตอนจบเนี่ย
ครับ
5,000 นะครับที่เราได้
<chuckles> เกินความคาดหมายไปครับผมครับ
เกินความคาดหมายเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยตอนนั้นที่คำว่า 1,000 น่ะมันมาเมื่อปี 2560 นะครับตอนนั้นยังไม่มีโควิดภัยคุกคามสถิติยังน้อย
ครับ ครับ
นะครับแต่พอที่เราเริ่มรันโครงการนั้นโควิดมาพอดีสี่ภัยคุกคามรุนแรงขึ้นเลยกลายว่ามันได้รับความสนใจ
โอ้โฮ ครับ
นะจากตัวหน่วยงานที่ส่งคนมาเรียนผู้คนมาเรียนที่ตั้งใจเรียน
ครับ
แล้วก็เรียนแล้วก็สอบ cert กันไปนะครับเพราะฉะนั้นที่ทางแนวโน้มมันกลายเป็นธรรมชาติมากขึ้นแล้วว่า
ครับ ครับ
เราต้องพยายามเพิ่มในเรื่องของเงินทุนบริหารจัดการด้านไซเบอร์มากขึ้น
ครับ
แต่ในส่วนเงินเนี่ยมันมีแบบจำกัดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจในเรื่องของ
ครับ
risk management นะครับเรื่องของการที่ว่าจะทำยังไงให้มันสมดุล
ครับ
นะฮะเพราะว่ามันจะไม่มีสูตรสำเร็จครับนะฮะถ้าเปรียบเทียบเหมือนอาคารเหมือนกันครับ
ครับ
จะบอกได้ไงว่าอาคารขนาดเท่านี้ต้องมีกล้องกี่ตัว บอกไม่ได้ครับเพราะว่าท่านไปสำรวจก่อนครับว่าไหนเป็นมุมอับ
ครับ มันขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของแต่ละตึกไปครับครับ
แล้ว asset control ประตูท่านมีกี่บานบอกไม่ได้เพราะฉะนั้น risk assessment
ครับ
การประเมินความเสี่ยงและเป็นคำตอบว่าต้องลงทุนเท่าไหร่เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องเป็นคำตอบของเรื่องว่าเงินใช้เท่าไหร่ถึงจะพอ
ครับ
นะครับกับอีกด้านหนึ่งก็คือแล้วท่านมีคนพอไหมในการเรื่องที่ว่าจะรู้ว่าเกิดปัญหานะป้องกันยังไงบริหารจัดการความเสี่ยงยังไงทำให้มันตรวจสอบได้แล้วก็เตรียมพร้อมในการรับมือ
ครับ ครับ
นะครับซึ่งในทั้งสองส่วนเนี่ยก็เป็นส่วนที่มีความท้าทายมากแล้วก็คงต้องหาทางขับเคลื่อนกันในหลายภาคส่วนเพื่อจะให้ข้ามพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปนะครับ
คือ ครับ คือว่าต้องหลายภาคส่วนต้องร่วมมือร่วมแรง <chuckles> นะร่วมใจกันด้วยนะที่สำคัญนะในการช่วยกันผลักดันขับเคลื่อนสุดท้ายครับประเด็นสุดท้ายที่อยากจะสอบถามก็คือว่าเนื่องจากว่าในบ้านเราเองเนี่ยก็มีพวก Tech Company นะครับเป็น Vendor เป็นอะไรต่างๆพวกนี้เข้ามาเยอะพอสมควรนะครับทีนี้ในเรื่องของการแสวงหาความร่วมมือนะครับกับ Tech Vendor ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับในการช่วยขับเคลื่อนผลักดันวิสัยทัศน์เหล่านี้เนี่ยนะครับมีทางสกมช.มีแนวโน้มหรือว่ามีทิศทางยังไงบ้างครับ
ครับตัวนี้อยากจะบอกว่าเป็นหนึ่งในงานหลักของเรา
ครับ
นะครับเพราะ2ข้อสุดท้ายที่พูดไปคือขาดคน
อืม
แล้วก็ขาดเงินเนี่ย
ครับ
นะครับถ้าเราปล่อยให้มันเป็นปัญหาแล้วก็ยอมรับอย่างเดียวเนี่ยมันไม่รับการแก้ไข
ครับ
นะครับอย่างหนึ่งที่เราแสวงหามากๆคือความร่วมมือ ระหว่างเรากับภาคเอกชน หรือว่าบริษัทเทคโนโลยีต่างๆว่า
ครับ
ในส่วนนี้ครับจะร่วมมือกันแล้วไปพัฒนาคนได้ไหม
อืม
นะครับในส่วนนี้เนี่ยจะให้ในเรื่องของเทคโนโลยีได้ไหม
อ๋อ
นะครับซึ่งสำหรับวันนี้ที่ตั้งใจมาและอยากคุยมากก็คือเรากับ Bitdefender เนี่ยครับตอนนี้ร่วมมือกันตอบโจทย์ในเรื่องพัฒนาคนและตอบโจทย์เรื่องเทคโนโลยีครับเพราะว่าเรามีหลักสูตรด้าน
ครับ ครับ
Cyber Security
อา
เราอยากให้คนเรียนหลักสูตรนี้อาจารย์ฝนเป็นหนึ่งในผู้สอนครับเราทำแบบออนไลน์
<chuckles> ครับครับ ครับ
นะครับแล้วทาง Bitdefender ให้ license
โอ้
แอนตี้ไวรัส
ครับ
นะฮะฟรี 1 ปีมูลค่า 2,500 นะฮะเพราะฉะนั้นในความร่วมมือตรงนี้ที่เราร่วมกับ
ครับ อ๋อ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ครับ
Bitdefender เนี่ยนะครับนอกเหนือจากการให้ความรู้ประชาชนแล้วเนี่ย
ครับ
มาช่วยกันตอบโจทย์เรื่องนี้เลย
อา
ว่าองค์กรนะครับหรือบุคลากรคนไหนต้องการความปลอดภัยก็คือเป็นในเทคโนโลยีเนี่ย
ครับ
ก็มาเข้าโครงการพัฒนาตนเอง
ครับ
เข้าโครงการที่จะพัฒนาตัวเองให้ได้ระดับสอบผ่านเกณฑ์
ครับ
แล้วมายื่นครับแล้วเรามี license แอนตี้ไวรัสที่ทาง Bitdefender เนี่ยมอบให้
ครับ
5 license เนี่ยครับปัญหาอย่างหนึ่งที่อาจารย์ฝนเนี่ยไปพูดคุยหลายที่คือพวกแอปดูดเงินมือถือโดนมัลแวร์เนี่ย
ครับ ครับ ครับผม ใช่ครับ
5 license เนี่ยครับลงได้ทั้ง PC Mac มือถือครับ
อา โอ้โฮ
ตอบโจทย์ทั้งสองส่วนแล้วทั้งหมดเนี่ยมันได้มาจากความร่วมมือครับ
เยี่ยมเลย ครับ
เรื่องของ cooperation เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราสามารถทำงานเพื่อช่วยเหลือประเทศได้
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรารอว่า ของบไม่ได้ยอดเท่านี้แล้วแปลว่าเราจะไม่ทำงานนะครับไม่ได้ครับแฮกเกอร์ไม่รอ
ครับ
นะครับแต่มันต้องได้มาจากความร่วมมือของเราแล้วก็ความร่วมมือของเรากับ
ครับ
Bitdefender เนี่ยมันช่วยเราตอบโจทย์ทั้งในส่วนความขาดแคลนและบุคลากรเพราะว่า
โอ้โฮ
เราเอาเรื่องของ license แอนตี้ไวรัสมาล่อแล้วให้ท่านพัฒนาตัวเองยกระดับตัวเองขึ้นมาตอบโจทย์ในเรื่องความขาดแคลน
ครับ ครับ โอ้โฮ ครับ
แล้วท่านได้เทคโนโลยีไปใช้
วิน
เพื่อการเรามาป้องกัน
Win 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 เลยนะครับเรียกว่าแบบ win กันทุกฝ่ายเลยทีเดียวแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาช่วยอะไรต่างๆได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับแนวทางนี้สุดท้ายครับอยากจะให้พี่อมรช่วยทิ้งท้ายนะครับเป็นมุมมองสำหรับผู้นำองค์กรผู้บริหารนิดหนึ่งครับว่าควรจะใส่ใจหรือว่าควรจะมีมุมมอง perception ที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของ Cyber Security อย่างไรครับ
ครับ ส่วนหนึ่งที่ต้องเข้าใจก่อนก็คือว่าปัญหาด้าน Cyber Security เนี่ยเป็นความรับผิดชอบสูงสุดของผู้บริหารนะครับ ท่านอาจจะไม่รู้รายละเอียดท่านเลยจะมอบงานนี้ให้กับผอ.ศูนย์ไอทีเจ้าหน้าที่เทคนิค
ครับ
นะครับแต่อย่างหนึ่งที่เราต้องเปลี่ยนใจท่านก่อนเลยคือสุดท้ายถ้าเสียหายมาเนี่ยท่านรับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นแต่วันนี้ครับพูดคุยกันทำความเข้าใจกันในหน่วยงานแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันในบอร์ดของผู้บริหาร
ครับ
นะครับโดยที่เจ้าหน้าที่ IT คนดูแลระบบเนี่ยให้คำแนะนำ
อืม
นะครับแต่การตัดสินใจสูงสุดต้องเป็นของท่าน
ครับ
ความรับผิดและความรับชอบเนี่ยมันต้องมาจากการที่ top down ลงมานะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ครับทุกคนต้องช่วยกันครับแล้วก็ร่วมมือกันนะครับอย่าปล่อยให้เป็นหน้าที่คนใดคนหนึ่งเพราะว่าสุดท้ายแล้วท่านจะเอาชนะแฮกเกอร์ไม่ได้ครับ
ครับ ครับผมก็สุดยอดมากเลยนะครับคิดว่าน่าจะได้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์มากเลยทีเดียวนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่อมรมากๆนะครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ